เช็คคอยล์รั่วครับ คอยล์รั่ว คอยล์เย็นครับ รั่วครับ วิธีการเช็คครับ ใช้แบบบ้านๆครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ช่างครับ ผม แต่พอรู้จักครับ พอทำได้ก็เลยทำเอง นี่ครับเช็ค โดยใช้น้ำยาแอร์ครับ น้ำยาแอร์รถยนต์ อัดเข้าไปที่ประมาณ สามสิบ พี เอส ไอ นี่ครับ รั่วชัดเจนครับ รั่วแรงมากครับ ไม่มีซึมไม่มีอะไรคือรั่วเลยครับ นี่แหละครับ อยู่แบบบ้านๆ ทำเองทุกอย่าง นี่ครับ รั่วครับ วิธีการเช็คง่ายครับ แต่ขอให้เข้าใจในระบบนิดนึง เข้าใจในระบบแอร์รถยนต์ครับ วิธีการเช็คนะครับ ผมจะไล่สายมานะครับ อันนี้เป็น connector นะครับ เป็น connector วาล์วปิดไว้ แล้วสายสีแดงครับมาเข้าที่เกจวัด กล้องไม่ซูมให้นะครับ นี่ประมาณที่ สามสิบ พี เอส ไอ ครับ ผมปล่อยน้ำยา นี่ผมปิดน้ำยาแอร์แล้วนะครับ ผมปิดน้ำยาแอร์แล้ว นี่ครับ มาที่ถัง ถังน้ำยาแอร์ นี่ครับ สายสีเหลืองครับ นี่ครับ เข้ามา นี่ครับ แล้วก็เปิดตัวที่วาล์วสีแดง อัดเข้าไปที่คอยล์เย็นครับ ว่ารั่วหรือไม่รั่วครับ อัดเข้าไปนิดเดียวครับ ผมเปิดประมาณแค่ประมาณ ห้า วิ ก็ขึ้นมาที่ สามสิบ พี เอส ไอ แล้วผมก็หยุดครับ เพราะว่าเรารู้ว่ามันรั่ว ถ้าอัดเข้าไปเยอะก็เปลืองน้ำยาครับผม วิธีเช็คง่ายๆครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีเวลาทำเองก็ทำเองครับ ไปให้ช่างทำให้ โอ้โห หลอกเราชิบหายเลย ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ครับ อยู่แบบบ้านๆครับผม สวัสดีครับ